อู้เจอกลุ่มนี้ดอกงามข้าพเจ้าเอ้ยบังดูเพีย ปะโถ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยงาม มันลืมดอกใหญ่แล้วขายาวเขา วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขสุขคนเลยจ้ะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องขา มื้อนี้ ช่วงบ่ายนี่สิพากันมาเก็บ Chanterelle กับทุกคน เห็ดดำขาเหลือง อยู่ในป่านี่ละบ้านนี้ มื้อนี้สิพากันมามุดป่าเฟิร์นค่ะพี่น้อง ไปค่ะ มันจะเหลือ ให้พวกปลาพ่นเก็บบ่ ไปค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ Chanterelle เดี๋ยว โอ้โหดอก บ่ค่อยมีเท่าไหร่กับพี่น้องเพราะว่า คนเก็บเกลี้ยงแหละ แล้วก็มัน เก็บที่มันเหลือเขา <laughs> เพราะว่า เราพ้นสังเกตจากสภาพป่า คือแบบ มันแหลกหมดแล้วอะทุกคนแหลกลานหมดแล้ว ป่าเฟิร์นจนว่าล่มหมดเลยพี่น้อง ไปค่ะ นี่ครับพี่น้องขาจุ่มหนึ่ง โอ้อย่าเป็นหาบ่พอละ งามอยู่เดะจ้ะ พอได้เก็บ นี่ค่ะ มาวางไว้ก่อน สงสัยตรงนี้โอ้หลายเติบอยู่นี่ ตรงนี้คน ก่ายมันค่ะพี่น้อง นี่ เก็บค่ะ ดอกงามอยู่ เห็นไหมจ๊ะ นี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราพ่นวางกัน เล็กๆอยู่ก็มีพี่น้อง มูเพิ่นจักว่าไปกลมอยู่ข้างใด แล้วพ่นได้ยินแต่เสียงหัวออกกันแอ๊ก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 อยู่ คงจะขำที่ว่า มาทีหลังคนอื่นเขาหาไม่เจอ <laughs> ตอนมันมีหลายๆก็บ่พากันมา ใช่ล่ะ นี่ค่ะ พุ่นนี่นี่เป็นทางกับพุ่น เออได้ได้เก็บอยู่ทางหนึ่งเข้ามือนี่ อยู่ข้างทางอีกแล้วค่ะ โอ้ โอ้เขาเจ้าไก่มัน นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ รู้สึกจะจะอมน้ำนิดๆค่ะพี่น้อง พอฝนมันตกหลาย มันเล็กอยู่นะไม่เอา เดี๋ยวไปตัดขาค่ะ แล้วก็มาตัดขามัน ดอกนี้อมน้ำแล้วไม่เอา สงสัยเวลาพ้นจะเป็นหวัดแล้วพี่น้อง อยู่หน้ากล่องเลยคอย มูไม่สุขเห็น เสียงพากันเบา กันอยู่ อยู่ฟังทาง เอามือนี้บ่ได้หลายก็พอได้หมกก็ยังดีนี่พี่น้องค่ะ เอาไปหมก ก็มาเจอกลุ่มดอกอ่อนๆงามๆเนี่ย เนาะอึบ ตัดไปแต่พี่แหละไปทำความสะอาดนะ โอ้เสียงแต่รถ ที่จริงอะ ลมพัดเสียงรถมากอะ ก็ดัง เสียงรถแล่นวึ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 ่นอยู่ โอเคเดี๋ยวเวลาพ้นตัดเสร็จแล้ว เนาะเพราะมันดอกเล็ก ซึ่งนี่ดอก โอ้ เจอเห็ดดอกงามสามดอกดูนี่ ลอดสายตาข้าเจ้าพี่น้อง มาได้ไงเนี่ย สามดอก ป่า เจอดอกใหญ่ๆน้องแขกไทย น้องแขกเคลียร์เฟิร์นให้พี่น้อง เฮ้ย
ใหญ่ๆเลย
ดอกใหญ่เลยค่ะเนี่ยขายาวๆ
ขายาวๆนี่อีก
ตาย
รอบหัวทางโน้นอีก
งามอยู่นี่ นี่ดิแม่ เม็ดหนึ่งเน่าวะนี่
ได้
อืม ข้างมีอยู่ว่างหนึ่งดอกงามอยู่
นี่พร้อม
อัน
อันนั้นดอกเล็ก กำลังสวยๆ
คันมันเหลืองๆยังสี่มันน่าเก็บไหม
อันนี้ไว้ไป อ๋อ
เคลียร์ไปวะละพน นี่ ดอกใหญ่ๆงามๆขาเหลืองๆเออเฮอเลยพี่น้อง อืม อืม
เพราะว่าถ้าลอยตามคนมันมันก็มันเหลือแต่ดอกเล็กๆเพราะว่าเปิด
เออ
เอาตรง
โอ้เจอกลุ่มนี้ดอกงามข้าพเจ้าเอ้ยบังดูเพีย
เดี๋ยวขอดูสิมันเป็นดอกยังไง
ปะเถอเนี่ย
งามๆนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยงามอย่างนี้นะเขาเอิ้นงาม
ไหนงาม
นี่งามอืม
อ๋อโอเค
ก็โอเคอยู่เพราะ ได้อยู่คลิปเนี่ย
โอเคอยู่
ได้คลิปอยู่เนี่ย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 ดอกนี้ยิ่งงามเนี่ย เนี่ยดอกนี้ยิ่งใหญ่บานเพอเวอร์อยู่นี่เห็นวะนี่ เนี่ย เสียดอกบักใหญ่เสีย ว้า เวลาพ่นเห็นอยู่ใต้ต่อใหม่พี่น้องนี่ค่ะ ผู้หนึ่งเขาปลาเฟิร์นบ่ได้แพ้ ย่างอยู่ข้างทางพี่น้อง <laughs> หาเก็บเห็ดอยู่ข้างทาง ไปค่ะ นี่ดอกนี้จะใหญ่พี่น้อง นี่ ครับ นี่อันนี้ก็งามค่ะทุกคน นี่ ดอกใหญ่ๆแบบนี้โอ้หัวลุกหัวหลุนแล้ว โอ้โมเมนอีกดอกนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็งามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย ถอดออกมาแล้วขายาวเชียว มึงดูนะ อันนี้ก็ขายาวพี่น้อง มึงดูป่ะเพีย นี่ค่ะจุ่มนี้ มันเริ่มดอกใหญ่แล้วขายาวความ เอาหลุด ค่ะพี่น้องงามค่ะ
พอได้เล็มไหมพี่ไหม
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันมีตัดตลอด
วรพรรู้จักน้ำผึ้งไหม
น้ำผึ้งไหน
น้ำผึ้งพระรัตนา
ไม่ไม่รู้จัก
เขาชอบมาหาป่านี้แหละ มาหาเห็ดไอ้เนี่ย
ไม่ นี้ เก็บเห็ดซองทะแค่นกันค่ะทุกคน ในป่าเฟิร์นนี่แหละ ผู้หนึ่งหายไปใส่บุพี่น้อง
กินไม่ได้นะ
อุ้ยดอกนี่ไงพี่น้องนี่สิถอดให้เบิง โอ้โหกลางนี่ พุ่นน่ะ ขายาว นี่ค่ะ ไม่เออเดี๋ยวก่อน ไอไอหัววุ้นๆน่ะก็มีแต่หัวที่แบบคล้ายกันก็มี เก็บจุ่มนี่ค่ะพี่น้องค่ะนี่เฮ้ยดึง ถอดออกมานี่ขานี่แบบ เหลียงอลามขาวจั๊วเลย โอบาโถ นี่ ดูสิ นี่ ค่อยๆถอด
โอ้ยเนาะ
ขำอะไร
มานั่งดูอีกรอบนึงเลยนะ
นี่ ใครนั่ง ได้เห็ดกันแล้ว คนละครึ่งถุงคนละครึ่งตะกร้า ที่นี่ก็กลับบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุภุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้องรีบกลับบ้านเพราะมันค่ำมันสิค่ำก่อนพี่น้อง พอเดี๋ยวนี้มันมืดเร็วไหม พูด ผู้หนึ่งกำลังย่างลงเนินมาคุณ อ่ะ ไป โอ้ย
เปิดออกแล้ว
ดอกเห็ดเขา
เดี๋ยวว่าคนต้อง
สวยนะ
เดี๋ยวต้องไปคัดอีกรอบนึง
มีแต่ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ยมันเปิดไม่ไหวมันก็เดินทำไมหรอกเออฝั่งนู้นน่ะนะมันมีดอกใหญ่ๆอยู่นะ
เดี๋ยวต้องไปคัดอีกรอบนึง
นี่ค่ะ
ฝั่งนู้นน่ะ
โอ้ย นี่ค่ะทุกคน ใหญ่จริงๆนะเจ้านั้นน่ะ
ใช่
ก็เหอนางเรียกได้
เขาหาเก่งนะน่ะแถวนู้นน่ะ
อืม
ไอ้ไต่ไต่ง่ายกว่านี้อีกนะ